วันนี้เรามาตัดท่อนพันธุ์ส่งลูกค้านะครับ มาดูกันว่า สาม วิธีที่ผมใช้ ตัดท่อนพันธุ์ส่งลูกค้ายังไงให้โดนใจลูกค้านะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่งครับ การเลือก อ้อยที่อายุไม่เกินเจ็ดเดือนนะครับ เราก็ต้อง เลือก อ้อยที่อายุไม่เกินเจ็ดเดือนนะครับ ก็คือถ้าเกินเจ็ดเดือนขึ้นไปก็จะ เป็นอ้อยที่ เหมาะสำหรับการคั้นน้ำแล้วนะครับ อายุอ้อย หกเจ็ด เดือนก็ เมื่อเรานำไปขยายพันธุ์ การงอกการเจริญเติบโตก็จะดีกว่าอ้อยอายุที่เกิน เจ็ดเดือนขึ้นไปนะครับ สองครับ การเลือกอ้อยที่ไม่ลอกกาบอ้อยออกนะครับ เพื่อตาของอ้อย ที่เราจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อมีความชุ่มชื้นนะครับ ไม่โดนแดดทำให้เปอร์เซ็นต์ การงอกของอ้อยที่นำไปปลูกมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าอ้อยที่ลอกกาบโดนแดดตลอดเวลานะครับ สามครับ ตัดส่งใหม่ทุกวันนะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ เราต้องตัดส่งใหม่ทุกวันเพื่อให้อ้อย มีน้ำเลี้ยงในลำอ้อยมากที่สุดนะครับ เมื่อถึงลูกค้านะครับ เนี่ยครับ ก็ หลังจากที่ เลือกท่อนพันธุ์แล้วเราก็ นำมาตัดแบบสองข้อตานะครับ เนี่ยครับ อ้อยไม่โดนแดด ไม่ลอกกาบนะครับ ข้อตาอ้อยก็ จะนูนขึ้นมาแบบนี้ครับ น้ำเลี้ยงใน อ้อยก็จะสูงนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างบนนะครับ ก็ ผมเอาไว้ชำเองนะครับ ไม่ส่งให้ลูกค้านะครับ ก็คือมันเป็นท่อนเดียวแล้วก็มัน ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ครับ จะพาไปดูที่ส่วนเกินที่ผมไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะครับ ที่เพาะไว้นะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ครับ นี่ก็เป็นสามวิธี ที่ผมใช้ ในการตัดท่อนพันธุ์ส่งให้ลูกค้านะครับ สำหรับใคร ที่ สนใจท่อนพันธุ์ก็ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ครับ ก็ขอฝาก ช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ในการทำเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับ